วันนี้พามาดู การดัดแปลง ดี ไอ วาย การทำที่แขวนทีวี ทีวีนี้ซื้อมาจาก Lazada ซื้อมาจาก เป็นทีวีรุ่นที่ ตั้งขาเดี่ยวนะครับ ที่ตั้งขาเดี่ยว ยี่สิบเก้า นิ้ว ไม่สามารถ แขวนได้นะครับ เพราะที่ร้านบริษัทเขา ไม่มีที่แขวนครับ ถ้ามีที่แขวนด้านหลังก็จะมีรูน็อตให้ ปรากฏว่าสอบถามไปทางร้านแล้ว เขาไม่มี ที่แขวนแม้เราจะมีเงินซื้อก็มีปัญญาครับ ทีนี้ก็เลย อยากจะ แขวนเนี่ยทำยังไง มาดูกันครับ นี่ครับ ที่ตั้งเขาก็จะให้มา เราก็จะมาสวมเข้าไปในนี้ นี่คือที่ที่ตั้งของเขา ไอ้รูนี้มาสวมเข้าไปในนี้ ปรากฏว่าที่ให้มาก็ ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ ตั้งก็ดูบอบบาง ทีนี้ ด้วยเหตุที่ว่ามันบอบบาง เกิดลมแรงหรือว่ามีอะไรพวกสัตว์แมว หรือว่าของหล่นใส่ไปโดนเขาอาจจะหล่นได้ ก็เลยอยากจะแขวน ถามไปที่ร้านบอกว่ารุ่นนี้ไม่สามารถแขวนได้ ผมขอเข้าไปดูในคลิปต่างๆ เพราะเขาบอกว่าถ้าไม่มีรูข้างหลังนี้ก็แขวนไม่ได้ครับก็จะปกติเขาจะทำรูน็อตเอาไว้ให้ อันนี้ไม่มีนะครับ แขวนไม่ได้ ทีนี้ทำไงครับ ถ้าอยากจะแขวน ถ้า เรามี คู่มือในการทำซะหน่อย อันนี้นะครับ ผมก็ดัดแปลงออกมา โดยใช้เศษวัสดุเป็นเหล็ก ที่เศษเหลือใช้ในการทำบ้าน ก็ความยาวนี้ก็ประมาณ อันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ เซน สองตัวนี้ ยี่สิบ เซน อันนี้ ผมก็ตัดประมาณเกือบฟุตหนึ่ง แล้วก็นี่เหมือนกันครับ ความยาว แล้วก็เจาะรู สี่รูครับ หลังจากมาเชื่อมติดกันนะครับ เอาตัวเล็ก มีขนาดเหล็กกล่องหนึ่งนิ้ว เหล็กกล่องหนึ่งนิ้ว อันนี้ก็เป็นเหล็กหนึ่งสอง เหล็กกล่อง เราก็มาเจาะรูเอาไว้ เจาะรูให้ได้สี่รูเป็นตัวยึดนะครับ เพื่อเป็นตัวยึด แล้วก็เหล็กตัวนี้ เป็นเหล็ก ท่อแป๊บหนึ่งนิ้ว เราเอาไปสวมตรงที่ ขายื่นออกมาของตัวติดกับทีวี แล้วก็ใส่น็อตขันเอาไว้ อันนี้จะเชื่อมก็ได้ครับ ใครจะเชื่อมก็ได้ หรือจะขันน็อตก็ได้ อันนี้ผมเลือกที่จะขันน็อตเพราะว่ามัน จะดู สามารถปรับระดับได้ด้วย นี่ครับ ทีนี้พอเราทำเสร็จอย่างเงี้ย เราก็ทีนี้ไป แปะที่กำแพงแล้วก็ขันน็อต เมื่อเรามาดูที่กำแพงนะครับ กำแพงจุ๊บเราก็ เอาของเรามา mark มา mark ตำแหน่งเอาไว้ ความสูงความต่ำก็แล้วแต่ความต้องการของเรา mark เสร็จก็เจาะรู เจาะรูฝังตัวหนอนเข้าไป ฝังตัวหนอนเข้าไปแล้วก็เอานำมาประกบแล้วก็ นั่น เดี๋ยวจะประกอบให้ดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับ นี่ครับหลังจากที่ เรา เอาตัวแขวนมาแปะ เราก็ขันน็อตให้แน่นครับ ไม่มีน็อตแหวนครับ มันมีประแจแหวน ก็เลยต้อง ทำมันหน่อย อืม แม่นเรียบร้อยครับ แข็งแรง เราก็ เตรียมทีวี มา ยก ประกอบดู ว่าโอเคไหมครับ เราก็สวมลงไปเลยครับ อืม เรียบร้อยครับก็เหมือนขาตั้งทั่วไป ก็ได้โอเคนี่ครับ เราหมุนได้ครับ หมุนได้ หมุนได้ ส่วนจะปรับขึ้นปรับลงก็ อยู่ตรงนี้ครับนี่เขามีที่ปรับแล้วดูก่อนว่าปรับ ปรับได้สักแค่ไหนกัน ได้ปรับได้ประมาณนี้ครับ ปรับได้คมคมเงย ก็มาสวมเหมือนเดิม ชับนะ ผมคมเงยก็อยู่ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ลองไป ปรับใช้ดูครับ เผื่อท่านใดอยากจะ ใช้กันแขวน ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับ ก็ใช้เหล็กเพียงไม่กี่ตัวใช้น็อต ยึด ก็ท้ายถ้ามีงาน ได้เป็นช่างก็ทำได้ครับ สบายสบาย งานเราก็จะดูเรียบร้อยครับ โอเคครับ